นิกกี้ มา มา ทำไมถึงไม่ออกมาฮะ งอนอะไรฮะ มา ไอ้นี่หลบไปก่อน ไอ้ตัวนี้ออกไปก่อน หลบไปก่อน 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 เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก ออกไปก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวให้กิน ออกไปก่อน เดี๋ยวให้กิน ให้กิน ไง ไอ้เนี่ย ออกไปก่อน
ทำไมดุเขาล่ะ ว่าจะลดความอ้วนก็มี
มา วันนี้ได้เป็นอิสระแล้ว พ่อจิมปล่อยแล้ว พ่อจิมปล่อยแล้ว โอเค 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 ครับ โอ้โห นอนทั้งวันเลยบ่ เดี๋ยว ดูก่อน แป๊บหนึ่ง เอาที่ล็อกยังไงเนี่ย โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค เป็นอิสระแล้ว ดีใจไหม ดีใจไหม ทำท่าดีใจให้เราด้วย ครับ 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 รัก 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 ครับ โอ้ย หอม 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 อ้าว อ้าว กล้องเป็นอะไร อ้าว ไปแล้วเหรอ เอ้า ไปกันง่ายๆ ขนาดนี้เลยเหรอ สมุนก็ตามไปด้วยแล้ว นู่น ไปนู่นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวตามนิกกี้ไปดูว่าไปไหนครับ วิ่ง
นิดนึงนะครับว่าไป
อ่ะ ไปไหน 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 หึ ไปไหนดี ไปไหนดี อ่ะ พี่เป๋ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ฝนจะตกเนาะ ไม่เนาะคืนนี้นะครับ อ้าว ฉี่โชว์อีกแล้วนะฮะนิกกี้ นู่น ไปนู่นแล้ว โอ้ ไม่ตามแล้วนะ ไม่ตามแล้ว ไปไกล ไปไกลเกิน ไม่ไปแล้วนะ โอ้ ป๊าด เมฆนะฮะ เหมือนฝนจะตกแน่นอนคืนนี้นะครับ อาจจะไม่ตกตรงนี้ก็ได้ อาจจะไปตกที่อื่นนะครับ ฝูงวัวนะครับ น้องวัวจำนวนมากเลยอยู่ตรงนู้น นู่นครับ